พันตำรวจโทธนพัฒน์กิติวงศาเลยครับ แล้วก็ตามด้วยท่านจิรัตน์ทองสุวรรณนะครับ
ครับ กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมพันตำรวจโทธนพัฒน์กิติวงศาครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดจันทบุรีเขตหนึ่งพรรคพลังประชารัฐครับอำเภอเมืองอำเภอแหลมสิงห์ ท่านประธานครับก็ผมถูกบริษัทรับเหมาก่อสร้างถนนนะครับฟ้องร้องดำเนินคดีอาญาและคดีแพ่ง เรียกค่าเสียหายห้าสิบล้านบาท ในความผิดฐานหมิ่นประมาท หมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาและละเมิด ซึ่งศาลนัดไต่สวนมูลฟ้องในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับก็สืบเนื่องมาจากการที่ผมถูกฟ้องนั้นนะครับก็สืบเนื่องจากการที่ได้อภิปรายหารือในสภาถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนครับท่านประธานครับ ซึ่งพี่น้องประชาชนนั้นเดือดร้อนในการสัญจรใช้รถใช้ถนนนะครับบนทางหลวงสายหลักภาคตะวันออก สุขุมวิทหมายเลขสามโดยเฉพาะตั้งแต่แยกเกาะลงถึงสามแยกปากแซงตำบลพระพาอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีซึ่งเป็นชุมชนหนาแน่น ซึ่งในการหารือกับท่านประธานนั้นเมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดังมีความรายละเอียดดังที่ปรากฏใน บันทึก การประชุมนะครับ และในครั้งนั้นกับผมได้ยื่นนะครับฟ้องต่อท่านประธานกรรมาธิการปปชสภาผู้แทนราษฎรก็คือท่านพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทเพื่อให้สอบ ข้อเท็จจริงในเรื่องดังกล่าวนี้ด้วยนะครับ ท่านประธานครับขอกราบเรียนว่าถนนสายสำคัญเส้นนี้นะครับ กว่าจะสร้างแล้วเสร็จก็เกินเวลาที่กำหนดนะครับซึ่งสาเหตุใดก็ไม่ทราบนะครับก็ทำให้ประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนและประชาชนในชุมชนดังกล่าว มีความเดือดร้อนนะครับ การสัญจรไปมานะครับมีการเกิดอุบัติเหตุนะบ่อยครั้งเนื่องจากถนนชำรุดเป็นหลุมเป็นบ่อหน้าแล้งก็มีฝุ่นมากมายหน้าฝนก็มีน้ำท่วมนั่นนะคืออดีตที่ผ่านมาปัจจุบันนี้การก่อสร้างก็ยังไม่แล้วเสร็จครับท่านประธานครับก่อสร้างไปถึงสามเดือนนะครับก็ มีความชำรุดเสียหายนะครับมีการซ่อมแซมแบบใช้ไปซ่อมไปครับท่านประธานครับปัจจุบันนี้ประชาชนก็ยังมีความเดือดร้อนอยู่ก็ผมจึงนำเรียนมาอย่างท่านประธานเพื่อโปรดพิจารณานะครับแล้วก็เพื่อดำเนินการต่อไปในเรื่องของการหารือดังกล่าวที่สสถูกฟ้องร้องดำเนินคดีด้วยครับกราบขอบคุณครับท่านประธานครับ
ขอบพระคุณครับ